ฉันเหมือนเห็นผัดกุ้ยช่าย กำลังเข้าแถวรอให้เธอหั่นเลย พี่คะ ฉันมีเพื่อนที่กำลังมีปัญหาเรื่องความรัก อยากให้พี่ช่วยวางแผนให้หน่อย พี่พอจะช่วยได้ไหม ได้สิ เรื่องหนุ่มๆสาวๆแย่งแฟนชาวบ้าน หรือว่ารักต้องห้ามงี้ ต้องลุย หรือต้องถอยงี้ ฉันถนัดมาก เธออย่าแนะนำลูกค้ามั่วซั่ว เดี๋ยวเรื่องมันยิ่งจะวุ่นวายไปใหญ่ ด้านวิชาชีพฉันมีจรรยาบรรณมากพออย่ะ ห้องประชุมบริษัท เรื่องการเลือกสถานที่ตอนนี้กำหนดไว้เป็นเกาะ ทุ่งสวรรณา ทะเลทราย หรือว่าป่า ฉันจะไปเกาะ นายอยากกินอาหารทะเลละสิ ก็แค่ไปลองชิมให้นายก่อนไงล่ะ เอาล่ะ เอาล่ะ ประชุมถึงแค่นี้ทุกคนดำเนินการตามที่ประชุมไว้ได้เลย รับทราบ จูเชียง นายอยู่ก่อน ครับ บอส มีอะไรหรือเปล่า เริ่มฝึกซ้อมได้แล้ว ฝึกซ้อม ใช่ ไปกับฉัน ฮะ ไปไหน ฟิตเนส ฮะ ทั้งพละกำลัง ความอดทนเป็นสิ่งสำคัญในการใช้ชีวิตในที่กันดารแบบนั้นนะ ดังนั้นเริ่มตั้งแต่วันนี้จะต้องมีการฝึกซ้อมทุกวัน ไปหาเทรนเนอร์กับฉันเดี๋ยวนี้เลย เทรนเนอร์คนนี้เธอมืออาชีพมากเลยนะ ขอบคุณครับบอสที่เป็นห่วง ฉันแค่เป็นห่วงว่านักแสดงของฉันจะทำรายการรอดหรือเปล่าก็แค่นั้นแหละ เพื่อรักษาบริษัทไว้ รับรองว่าภารกิจครั้งนี้ต้องลุล่วงไปด้วยดี ไฮหมิ่นหุ้ย จูเชียง ครับ เธอคนนี้คือเทรนเนอร์ที่เก่งที่สุดในนี้ ซือเหยิน สวัสดีครับ รูปร่างแบบนี้ใช้ได้เลย เธอทำอะไรน่ะ วิธีการทักทายดูโรคจิตไปหน่อยนะ หมิ่นหุ้ยซ่อนหนุ่มหล่อขนาดนี้ไว้ตั้งนานได้ยังไงเนี่ย เขารูปร่างดีมาก ถ้าปั้นหุ่นขึ้นมาอีกหน่อย คงทำให้ผู้หญิงอดใจไม่ไหวแน่ๆ เธอนี่มันเป็นไอ้โรคจิตที่มองแต่หุ่นผู้ชายจริงๆ รีบเข้าเรื่องสักที งั้นก็ถอดเสื้อผ้าสิ เข้าเรื่องอะไร ทำไมต้องถอดเสื้อผ้า ตรวจร่างกายไง ดูแลตัวเองได้ดีเลยทีเดียว แต่โปรตีนน้อยไปหน่อย ปกติมีการคุมอาหารอยู่แล้วใช่ไหม ซิกแพคนี่ไม่เลวเลย แต่ช่วงขาเล็กไปหน่อย รูปร่างแบบนี้คงออกกำลังกายที่เอวบ่อยเป็นพิเศษใช่ไหม คือ กล้ามเนื้อของพ่อหนุ่มคนนี้ให้เต็ม10เลยนะ สงสัยใช้ความถี่บ่อยเป็นพิเศษ แฟนเขาทนไหวเหรอ ฉันจะไปรู้ได้ยังไง ทำไมต้องตีฉันด้วย ต้องตรวจร่างกายก่อน ถึงจะหาสูตรการเทรนที่เหมาะกับนาย ก้นก็ไม่เด้งเท่าไหร่ แบนไปหน่อย สงสัยเธอคงจะข่มเหงเขามากเกินไปสินะหมิ่นหุ้ย ถ้าเขาออกกำลังกายบนเตียงบ่อยๆ เขาคงมีเอวที่เซ็กซี่กว่านี้แน่ๆ นี่ พูดบ้าอะไรฮะข่มเหงอะไรกัน พวกเราทำงานด้วยกัน ก็มีแต่เรื่องงานจะเอาเวลาไหนไปออกกำลังกาย แล้วเราก็เป็นแค่เพื่อน เพื่อนกันเข้าใจไหม จ้าแม่คนขยัน นั่งจนก้นแบนหมดแล้วเนี่ย ตอนนั้นที่เธอเคยมาฟิตเนสก็ขยันสะเคาะซะจนไขมันหายไปหมดเลย กล้ามเนื้อเธอแข็งไปหมด ไม่รู้จะฟิตอะไร เยอะแยะ ถ้าไม่ใช่เพราะฉันนวดให้เธอตอนนั้นนะ <laughs> ฮ่าๆตอนนี้ก้นก็คงไม่ได้ขนาดนี้หรอก ต้องขอบใจฉันที่ช่วยเธอนะ ไม่รู้จะหุ่นดีไปเอาใจใคร ที่ฉันออกกำลังกายก็เพราะว่าจะได้มีแรงทำงานน่ะ แล้วก็ ฉันโจหมิ่นหุ้ยไม่สนใจหรอกที่จะเอาใจใคร แน่นอนว่าต้องเอาใจตัวเองอยู่แล้ว ว่าแต่ฉันขอถามหน่อย ที่เธอเดินไปเดินมาในฟิตเนสทั้งวัน ใส่เสื้อผ้าโชว์เนื้อโชว์หนังขนาดนี้ เธอจะอ่อยใครไม่ทราบ นี่ ตรวจร่างกายอยู่ไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงไปยืนเถียงกันอยู่ล่ะ ก็ไว้ตบผู้ชายแถวนี้แหละ เธอต้องภาวนาให้ฉันสละโสดช้าๆนะ ไม่งั้นต่อไป ก็จะไม่มีเทรนเนอร์ที่ทั้งสวยทั้งเก่งเหมือนฉันอีกแล้ว อะไรของเธอเนี่ย ไปค่ะ ไปเปลี่ยนชุด หมิ่นหุ้ยเธอก็มา train ด้วยเลย ทำไมฉันต้อง train ด้วย ก็ต้องมา train เป็นเพื่อนพวกเราไง หมิ่นหุ้ยทำไมพวกเธอถึงเพิ่งมา พวกเรารอเธอนานแล้วนะ นี่ เธอมาได้ยังไง เธอเพิ่งได้งานไม่ใช่เหรอ โดดงานมาเหรอ จะแอบมาจีบสาวๆที่นี่ใช่ไหมล่ะ คนที่นี่เขาไม่ใช่เลสเบี้ยนเหมือนเธอหรอกนะ เงียบๆไปเถอะ ฉันธุระเยอะจะตาย ถ้าไม่ใช่แฟนแกขอให้มา ฉันคงไม่มาหรอก เข้าใจนะ Hi darling Hi เธอนี่ ฉันยังพูดไม่ทันขาดคำเลยนะ ประเทศนี้ยังมีผู้ชายโสดอีกตั้ง30 ล้านคน ถามจริง เธอเคยนึกถึงพวกเขาบ้างไหม นี่คือการทักทายเวลาเจอกันด้านนอก ดาหลิง กับฉันรู้จักกันตั้งแต่ตอนอยู่ต่างประเทศแล้ว อย่าเข้าใจผิดมิตรภาพของพวกเราสิ ใช่แล้ว มันเป็นเรื่องธรรมชาติ